พีระมิดแห่งกีซา มรดกปริศนาจากอียิปต์โบราณที่กาลเวลาไม่อาจลืมเลือน ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามสิครับ ท่ามกลางทะเลทรายสีทองอันกว้างใหญ่ไพศาล ภายใต้แสงแดดอันร้อนแรงของอียิปต์ มีสิ่งก่อสร้างมหึมาสามหลังตั้งตระหง่านอยู่ พวกมันสูงเสียดฟ้าราวกับภูเขาที่มนุษย์สร้างขึ้น นี่คือพีระมิดแห่งกีซา ไม่ใช่แค่ก้อนหินเรียงกัน แต่เป็นประตูสู่โลกอีกใบ เป็นมรดกจากอารยธรรมโบราณที่ยังคงกระซิบเล่าเรื่องราวความลับให้เราฟังมานานกว่า 4,500 ปี สร้างทำไมและสร้างได้อย่างไร คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในใจเราคือ สร้างทำไม ชาวอียิปต์โบราณเชื่อในชีวิตหลังความตายอย่างสุดหัวใจ ฟาโรห์ที่ตรวจสอบเหตุผลพื้นฐานเกี่ยวกับการควบคุม เมื่อฟาโรห์สวรรค์ต่อไปเพื่อให้ได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุด เพื่อให้วิญญาณสามารถกลับมายังร่างได้ในวันหนึ่ง และเดินทางไปสู่โลกหน้าได้อย่างสง่างาม พีระมิดจึงเป็นเหมือนบันไดสู่สวรรค์ เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เต็มไปด้วยสมบัติ ข้าวของ เครื่องใช้ อาหาร และทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟาโรห์จะใช้ในปรโลก แต่คำถามที่ยากกว่าคือ สร้างได้อย่างไร ลองคิดดู พีระมิดคูฟูสร้างจากหินปูนกว่า 2.3 ล้านก้อน แต่ละก้อนหนักเฉลี่ย 2.5 ตัน ซึ่งก็คือรถเก๋ง2คัน บางก้อนหนักถึง 15 ตัน หินเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ต้องขนมาจากเหมืองหินที่อยู่ห่างออกไปเป็นร้อยกิโลเมตร แถมต้องยกขึ้นไปสูงกว่า 140 เมตร ในยุคที่ไม่มีเครน ไม่มีเครื่องจักรกล ไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนเราทุกวันนี้ ทฤษฎีทางลาด นี่เป็นทฤษฎีที่นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อกันว่า ชาวอียิปต์สร้างทางลาดดินขนาดมหึมาขึ้นไปรอบๆพีระมิดที่กำลังสร้าง แล้วค่อยๆลากหินขึ้นไป อาจจะเป็นทางลาดตรงๆ ทางลาดแบบซิกแซก หรือทางลาดแบบหมุนวนรอบพีระมิด ลองนึกภาพ คนงานหลายหมื่นคน ใช้เชือก ไม้คาน และความสามัคคี ลากหินก้อนยักษ์ขึ้นไปทีละก้อน มันเป็นภาพที่น่าทึ่งและใช้แรงกายมหาศาลจริงๆ ทฤษฎีแรงงานทาส เดิมทีคนส่วนใหญ่เชื่อว่าพีระมิดสร้างโดยแรงงานทาสที่ถูกบังคับให้ทำงานอย่างหนักจนตายไปเป็นจำนวนมาก แต่จากการค้นพบหมู่บ้านคนงานใกล้พีระมิด และโครงกระดูกที่มีร่องรอยการดูแลทางการแพทย์ที่ดีทำให้เชื่อว่า คนงานเหล่านี้เป็นแรงงานฝีมือที่ได้รับค่าจ้าง มีอาหารเลี้ยงอย่างดี และถูกปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม พวกเขาเป็นเหมือนทหารแห่งการ